สวัสดีจ้าพี่น้อง มามามากินข้าวนำกันมื้อนี้มา มื้อนี้แบบ กลับมาจากบ้านแม่จ้ากลับมาจากบ้านต่างจังหวัดเราแบบ มีความรู้สึกอยากกินเพราะว่ากลับบ้านไปกินนำน้องเนาะกินนำมัน Apple Channel นั่นแหมจ้าอ่าก็เลยแบบว่ามานี่คือแบบเปรี้ยวปากอยากกินซอยจุ๊พะนะก็เลยไปตลาดมื้อเช้านี้พี่น้องไปตลาดก็ได้เนื้อมาอ่าโลนึงเนาะแต่ก็เฮ็ดน้อยเดียวย้านกินบ่หมดจ้ะพี่น้องก็มีผักที่ปลูกเองนี่แหละแต่ว่าอ่าแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็มี ต้มเนื้อพี่น้องต้มเนื้อ แซ่บๆนำกันมาพี่น้องมาลองมึงดูมันคือเปรี้ยวปากแท้มื้อนี้เออเปรี้ยวปากอยากกินอยู่กรุงเทพแบบวันที่หนึ่งก็เป็นเงียบๆอยู่พี่น้องอ่าพี่น้องเฮาก็ คือสิพาได้กลับมาจากต่างจังหวัดเนาะ มามาพี่น้อง อือหือ อืม มามาพี่น้องได้หยังกินใส่เช้าใส่เที่ยงพี่น้อง อืมมันแซ่บอีหลี มาพี่น้องมา จับโซ่พี่น้องแก้วขมพี่น้อง อืม มันก็ผักเอามึงดู อืม อยู่กรุงเทพก็บ่หนาวหรอกพี่น้อง เย็นๆยามมื้อเช้าแหน่จักหน่อยนึงแค่นั้น อืม อืม แซ่บตัวนี้นะ สมอยากอยู่ ต้มเนื้อกะเนี่ย กินผู้เดียวพี่น้อง แซ่บอยู่อืมเนื้อ อืม น้ำจิ้มแจ่วขมพี่น้องเฮ็ดเอาเองนี่แหละ อยากหยังก็เฮ็ดเอาเองเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม อย่าว่าเป็นปอบเด้ออันคันมันได้กินเทื่อนึงแล้วกลับมาก็นึกอยากแหมพี่น้อง จ้า อืม กรุงเทพก็เงียบเหงา หมู่เพิ่นได้กลับมาจากต่างจังหวัดพี่น้อง อันตัวเองก็ย้านรถติดเนาะก็ฟ้าวหนีมาจ้ะเพราะว่าขับรถกลางคืนบ่ค่อยได้ อืม จิ้มแบบนี้นะ เขาสิว่าเป็นปอบบ่เนาะผู้สาวเป็นปอบ <laughs> ก็เลยสิหาผัวบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็แล้วแต่เฮาก็ต้องแบบ เป็นตัวของตัวเฮาเองนี่แหละถ้าเขาสิมักเขาก็มักเด้ผู้สาวกินจุเนาะ แม่นบ่พี่น้อง <laughs> เขาคนที่มักเขาก็มักแบบ บ่มักกะ ก็บ่มักเนาะบ่มักกะ บ่มักตัวเนาะบ่รู้จักแต่กินซอยจุมันแซ่บกว่า แนวอื่นพุ่นเด้อพี่น้องเนาะ กินอยู่ห้องน้อยๆเฮานี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใดสิ เฮ็ดคลิปส้มสวนผักให้อยู่ด้วยจ้ะแต่ตอนนี้ผักกับพันธุ์ใหญ่เพิ่งแต่สิเอาลงกล่องก่อนที่เฮาสิ กลับบ้านปีใหม่เมื่อกี้นี่จ้ะ อืม ฝากติดตามด้วยจ้าพี่น้อง พี่สาว Apple Channel จ้ะ แล้วก็ออกคลิปน้ำคุณอยู่ดอกเชือยังพี่น้อง มาอยู่กรุงเทพเนาะ กลับมาจากไอ้ใต้จังหวัดก็คิดฮอดบ้านเลยพี่น้อง อืม เนี่ยก็ต้ม ต้มเนื้อพี่น้อง ใช้ชีวิตง่ายๆนะพี่น้องเนาะ เห็นใช้ไอ้ชุดสีขาวเนี่ยเพิ่งกัน กลับไปจากเฮ็ดบุญนั่นมาเด้อพี่น้อง เฮ็ดบุญอยู่วัด เฮ็ดสังฆทาน ปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ปีใหม่ขอให้พี่น้อง มีแต่รอยยิ้มเด้อเฮงๆรวยๆปังๆสู่บ้านเด้อสู่คนเด้อจ้าพี่น้องเนาะ ไม่คิดว่าตัวเองที่กินแซ่บแล้วกัน อันนี้ปันนี้พี่น้อง ในรอบจากปีนะบ่ได้กินดิบแบบนี้พอกลับไป Apple Channel เพิ่นพากิน มากลับมาของเธอก็ นึกอยากกินพี่น้อง นึกอยาก มันก็แซ่บของเพิ่นอยู่ตลอดแก้วขมพี่น้องแก้วขม คลิปแรกเนาะ กับ อืม แซ่บคือเพิ่นว่านั่นล่ะจำจุจุจุพี่น้อง ผู้สาวกินจุ ซุมื้อนี้โอ้ย ไผบ่กินน่ะมันเซยเด้อจุน่ะอย่าว่าผู้สาวเป็นปอบเด้อพี่น้องหาผัวบ่ได้ก็แล้วแต่ ความฮักมันบ่แซ่บคือจังซอยจุดอกเนาะพี่น้อง <laughs> ว่า พุ่นเด้อเพิ่นว่า ธรรมชาติมันมีผู้มามักเพิ่น คนผู้หายจังซี่ล่ะพี่น้อง คนผู้ให้ก็สิ คือว่าแหละเนาะ หาบ่ได้ก็เฒ่าก็ยุ่งสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คือสิม่วนกันเนาะจ้าเนาะปีใหม่เนาะ เข้าดาวกันเมื่อคืนนี่ อืม กินหมดจานฮู้ พี่น้องเอ้ย อืม มองหมดจานอีหลีพี่น้องอืมสมอยากคักบ่ทั้งกินทั้งแซ่บ อืม แซ่บไหมพี่น้อง แซ่บอืมหมดจาน เบิ่งแน่พี่น้องอุ้ย ผู้สาวผีปอบเนาะ เฮ็ดหน้าใด ฝากช่องได้ด้วยจ้า เป็น เป็นคลิปแรกเนาะ ที่ที่นั่งกินสู้พี่น้องเมืองแบบนี้จ้ะ แต่ก็เคยออกกับ Apple Channel แล้วนะจ๊ะฝากให้เด้อจ้ะ ช่อง Atima Channel เด้อพี่น้องฝากติดตามเด้อจ้ะ มาคุยกันมาม่วนมาตุ่มมาโฮมกันเนาะพี่น้องเนาะคุยกันเนาะมีหยังก็คุยกันเนาะ มึงสุด <laughs> มึงสุดมาแต่วัดก็มากินแบบ สุดมาแต่วัดก็มากินอัน มากินไอ้ ซอยจุเนาะพี่น้องหิว เฮ็ดแนวใดมา พี่น้องเอ้ยหมดจาน <laughs> อีกคำนึงก่อน อิ่มแล้วพี่น้อง อู้ยใส่เนื้อจานหนึ่งหมดเลยพี่น้องเอ้ย กินสมอยากคัก สมอยากคักพี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน่อยเด้อจ้าฝากติดตามช่องหน่อยเด้อจ้าเด้อ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้สุขุสุขคนหน่อยเด้อจ้า ปีใหม่ก็เฮงๆปังๆรวยทุกคนเด้อ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า